สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ พบกับรายการอรธิดาพาเพลินหม่องเก่าหม่องเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือมื้อนี้ฝนตกรินริน ฝนตกรินตั้งแต่ตี 5 นะคะ ตัวดิฉันเนี่ยค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี 5 นะคะเนาะ ขึ้นมาซักผ้าซักแพร เฮ็ดเวียกปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะคะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำสู่พ่อกินนะคะเนาะ ฝนตกรินก็เลยคิดฮอด <coughs> สมัยทำงานอยู่ในเมืองหลวงนะคะเนาะ ก็เลยคิดฮอดเอื้อย คิดฮอดอ้าย คิดฮอด และก็อยากส่งกำลังใจนะคะ อยากร้องเพลงฝนตกรินในเมืองหลวงให้ฟังนะคะ ร้องในดอกนะคะ โดยบ่มีดนตรีมื้อนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้เอื้อยอ้ายที่อยู่พัทยานะคะ เอื้อยพี่สาวคนโตนะคะ ของดิฉันคือคุณต้อยนะคะ พี่ต้อยแล้วก็พี่ชานะคะ พี่ชายของฉันนะคะ เพิ่นเป็นตำรวจอยู่พัทยานะคะ อ้ายข้อยก็ได้ ข้อยก็ขอส่งกำลังใจ ส่งแรงใจแรงเชียร์นะคะ ด้วยผลงานเพลงเพลงนี้นะคะ ขออนุญาตร้องให้ฟัง แล้วก็บ่ลืมนะคะ เด้อ สิให้กำลังใจเพื่อนๆ พี่ๆ นะคะ ที่อยู่ต่างประเทศ บ่ว่าสิเป็นภาคใด ยุโรปก็ดี เอเชียก็ดีนะคะ ที่ไปทำการทำงาน ไปเสี่ยงโชค ไปค้ากำปั้นเนาะค่ะเนาะ เอิ้นว่าไปค้ากำปั้นเนาะค่ะเนาะ ไปหาเงินหาคำก็ดี ขอให้โชคให้หมาน คันได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ขอให้มีแฮงนะคะ <laughs> มีแฮงสู้ เว้าแล้วน้ำตาสิไหลนะคะ เพราะว่าเป็นนึกถึง คือเข้าใจนะคะ เข้าใจคนที่ไปหาเงิน ไปอยู่ต่างแดน ไปอยู่ต่างจังหวัด ห่างพ่อห่างแม่ไปนะคะ มันที่สุดของความคิดฮอดพ่อคิดฮอดแม่นะคะเนาะ ก็เลยอยากส่งกำลังใจนะคะ จากบทเพลงเพลงนี้นะคะ ไปให้สู่ผู้สู่คนค่ะ ได้ฟังแล้วก็ขอให้มีแฮง แฮงกายแฮงใจในการต่อสู้เพื่อสิหาเงินหาคำมาจุนเจือครอบครัวให้พ่อให้แม่ให้เอื้อยน้องอยู่ดีกินดีนะคะเนาะ อ้าว จักสิโดนลิขสิทธิ์หรือบ่นะคะ แต่ว่าบ่มีดนตรีคือสิบ่โดนนะคะเนาะ <coughs> จิบน้ำกันเลยค่ะเด้อ ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดินถูกไอฝน จากบ้านนามาโดน สิเป็นจั่งใดนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมา ท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี ดอกไม้ไฟผักติ้วกุดจี่ ฮอดมื้อนี้ไผสิสนใจ หน่อแนวอีสาน มาหางานในเมืองหลวง เสี่ยงโชคเดินตามดวง เหมือนแมงระงำบินตำแสงไฟ บางก็โชคดี มีงานทำได้เงินกลับไป บางคนสู้จนแพ้พ่าย เมือบ่ได้อยู่ไม่มีหวัง คือภาพที่เห็น จากพี่น้องบ้านเฮา เหมือนหนังขายยาเรื่องเศร้า ใช้ภาพเก่าซ้ำเดิมอีกครั้ง ขอโทษค่ะ <coughs> ข้อยก็หนึ่งคนที่ติดวังวนเหมือนปลาลงวัง คิดฮอดบ้านเฮาวังวัง เมื่อยามฝนหลั่งรินในเมืองหลวง ฝนตกรินรินหอม หินหินอยู่ในหัว คือกลิ่นขี้ควายขี้งัว กลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเต็มโพน ส่องสายตาเหงา ผ่านม่านฝนท้องฟ้าเมืองหลวง <coughs> ฝากใจไปถามทวง คิดฮอดข้อยบ่ อีพ่อ อีแม่ ขออภัยหลายๆ ค่ะ มัน <coughs> สะเทือนใจเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย โตข้อยอะมาอยู่บ้านแล้ว แต่ก็ยังเหลือพี่ชายกับพี่สาวนะคะ แล้วก็คิดฮอดเพิ่น เพิ่นก็คือสิคิดฮอดบ้านคือกันละ เพื่อนๆ ก็เหมือนกันนะคะ แบบเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ เอื้อยๆ อ้ายๆ พี่น้องก็ดี บ่แม่นพี่น้องของอีฉันก็ดีนะคะเนาะ พี่ๆ เพื่อนๆ ที่อยู่ต่างประเทศ บ่ว่าสิอยู่ยุโรปก็ดี อยู่เอเชียก็ดี อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่ภูเก็ต อยู่เชียงใหม่ เชียงราย อยู่จังหวัดใดก็ดีเนาะค่ะเนาะ คือสิบ่มีไผดอกค่ะ ที่สิบ่คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่เนาะ ยิ่งยามฝนตกรินเนี่ย โอ้ย พ่อข้อยสิอยู่จั่งใดเนาะ แม่ข้อยสิอยู่จั่งใดเนาะ หลายคน 99% ทุกคนต้องคิดนำครอบครัวเนาะค่ะเนาะ กะ <laughs> โอ้ย บ่ได้ตั้งใจสิดราม่าเด้อ แต่ว่า <coughs> เคยรู้สึกแบบนั้น เคยตกอยู่ในสภาพแบบนั้น ก็คือคิดฮอดแม่เด้ คิดฮอดบ้านเด้ คิดฮอดพ่อเด้ พ่อสิอยู่จั่งใดเนาะ พ่อกินข้าวกับหยังเนาะ ฝนตกจั่งซี้พ่อไปนาบ่เนาะ ทุกคน ทุกๆ คนนะคะ ลูกหลานชาวอีสาน แล้วก็ลูกหลานทุกคนนะคะ ในประเทศไทยนี่ค่ะ บ่ว่าสิเป็นไผก็ซ่าง ต้องคิดแนวนี้ 100% กะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ เพลงกะฟังบ่เต็มที่แล้วค่ะ เพราะว่ามันสะเทือนใจ มันค้อยนะคะเนาะ บ้านภาษาอีสานเขาเรียกว่าค้อย คือมันหดหู่นะคะ มันคิดฮอด เข้าใจความรู้สึกของคนคิดฮอดบ้าน คิดฮอดพ่อ คิดฮอดแม่นะคะเนาะ ก็เป็นกำลังใจเด้อค่ะ ช่องผู้ดำเนินรายการอรธิดาพาเพลิน ขอส่งกำลังใจนะคะ ไปให้สู่ผู้สู่คนนะคะ ที่เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้ ขอให้เก็บเอาความคิดฮอดนี่ค่ะ มาดันความขยันให้เฮาให้สูงขึ้น เฮาสิได้มีเงินมีคำมาจุนเจือพ่อแม่เฮา พ่อแม่เฮาสิได้อยู่ดีสำบาย เอื้อยน้องเฮาสิได้มีกินมีอยู่นะคะเนาะ ให้ลูกหลานเฮาก็ ลูกก็สิได้มีเงินไปโรงร่ำโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ เอา ขอให้อย่าท้อเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันนะคะเนาะ วิกฤตนี้ก็ลำบากแสนสาหัสอีหลีค่ะ แสนสาหัสอีหลี บ่เคยเจอมาก่อน กะ จั่งใดก็ฝากกำลังใจนี้ไปให้นะคะ บ่ว่าสิเป็นเอื้อยผู้ข้า เอื้อยดิฉันนะคะ คือเอื้อยยายต้อยนะคะ แล้วก็อ้ายผู้ข้า พ่อใหญ่บัญชานะคะเนาะ ที่อยู่พัทยา ก็ขอให้มีแรงกายแรงใจนะคะเนาะ อย่าท้อ เตะถิ่มลดความท้อเนาะ สู้ต่อไป เฮาเกิดมาแล้ว พ่อแม่เฮาให้ร่างกายเฮามาแล้วก็ใช้มันซะให้มันคุ้ม เพราะว่าร่างกายนี่ก็ได้มาเทื่อเดียวนะคะเนาะ ได้มาเทื่อเดียว ใช้ให้มันคุ้มแล้วก็ถิ่มเทื่อเดียวเลยนะคะเนาะ จั่งใดก็สาธุ ขอให้ผลบุญผลกุศลนะคะ ที่สุผู้สุคนได้เฮ็ดนะคะ สิ่งใดดีๆ ที่คุณทำมา ขอให้ผลดีนั้นย้อนไปหาคุณในวันนี้ วินาทีนี้เป็นต้นไปนะคะเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ขอให้ร่ำให้รวย ขอให้โชคดี ขอให้ค้าขายได้ ขอให้มีแรงกายแรงใจในการต่อสู้กับวิกฤตที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเฮาตอนนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ขอให้โชคให้หมาน เฮ็ดดี ทำดี ผลดีสิตอบแทนทุกๆ ท่านเร็วๆ นี้นะคะเนาะ จั่งใดก็ขอฝากไว้แหน่เด้อค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แหน่นะคะ สำหรับช่องอรธิดาพาเพลินนะคะเนาะ กะมื้อนี้บ่มีสาระปานใด แต่ว่ามีดราม่านิดหน่อยนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณยอดไลค์ ยอดวิว ยอดติดตามนะคะ จั่งใดก็กดแชร์ให้แหน่ กดไลค์ให้แหน่ แล้วก็กดกระดิ่งให้แหน่ใต้คลิปนะคะ ถ้าครั้งแรกยังกดกระดิ่งไม่ได้นะคะ เข้าไปดูอีกรอบสองนะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎของ YouTube นะคะเนาะ อาจจะเข้าไปดูถึงรอบสามรอบสี่ถึงจะกดกระดิ่งได้นะคะ จั่งใดก็ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องอรธิดาพาเพลินด้วยนะคะ จั่งใดก็พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมนะคะ พ้อกัน สาระแหน่ บ่มีสาระแหน่ก็อดทนฟังแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ สู้ๆ